ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้เราจะทำการพูดถึงแพ็คนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์นะคนหรือว่าแพ็คของ Derby Day หรือ Derby Match เองนะครับก็เป็นการผสมผสานระหว่างสองสโมสรเข้าอยู่ด้วยกันในหนึ่งแพ็คนี้นะครับก็จะมีใครที่มากันบ้างในส่วนของแพ็คนี้หรือว่าจะมีใครกันบ้างที่จะถูกเพิ่มในส่วนของวันจันทร์ก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเดี๋ยวทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มที่ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องเจอทุกวันกันก่อนทุกคนก็คือในส่วนของ login bonus นะครับล็อกอินครบเจ็ดวันนะครับรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของ Special Login Bonus คนแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับวันละสิบทองทุกคนเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะครับก็รับทันทีวันละสิบทองอะไรประมาณนี้นะครับ รวมทั้งสิ้นก็คือมีการแจกฟรีถึงสองร้อยแปดสิบทองเลยด้วยกันนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างนะคนก็สำหรับแพ็ควันจันทร์หรือแพ็คของ Club Selection แพ็คล่าสุดนะครับเป็นแพ็คของ นี่แหละทุกคน Club Selection ของ เอ เอฟ ซี Ajax ทุกคนหรือว่า Ajax อัมสเตอร์ดัมนะครับก็มีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะครับในภาพหน้าปกก็นำทัพโดย ทิมเบอร์ทุกคน เบิร์กเฮาส์อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นนักเตะของ Ajax อัมสเตอร์ดัมที่มีมาวันจันทร์ที่แล้วทุกคนก็สำหรับแพ็คนี้นะครับ จะหมดอายุไปในวันจันทร์ที่ถึงนี้ทุกคนก็หมดอายุไปวันจันทร์เก้าโมงเช้านะผมแล้วก็มีแพ็คที่เข้ามาแทนที่ก็คือ มีมาทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับแต่ว่าแพ็คนี้หรือว่าคลิปนี้คนจะทำการพูดถึงแพ็คของ Derby Day Classic หรือว่า El Clásico ก่อนนั่นเองนะครับก็มีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะครับสำหรับ El Clásico การผสมผสานระหว่าง ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดกับเจ้าบุญทุ่ม เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับมีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยทุกคนก็เป็นฝั่งของ ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดสี่คนนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาสี่คนด้วยกันนะครับ ก็มีในส่วนของคาริมเบนเซม่าทุกคนเฟเดริโกวาเวเดนะครับอันโตนิโอโรดิเกอร์และก็โรดิโกนะครับ ต่อมาทางฝั่ง เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็นำทัพโดยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทุกคนมาร์คอังเดเทสเตเกนนะครับโรนัลด์อาราโคทุกคนและก็อันซูฟาตินะครับเป็นแปดนักเตะที่มีการผสมผสานมาในส่วนของแพ็ค Derby Day ของลาลิกาสเปนหรือว่าเอลกลาซิโก้นั่นเองนะครับ ก็เปิดได้ทั้งหมดสามครั้งมาเดี๋ยวทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับเรามาดูส่วนของค่าพลังคร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันทุกคนก็เริ่มที่ในส่วนของ เอฟ ซี บาร์เซโลนากันก่อนนะครับ เริ่มที่คนแรกในส่วนของโรนัลด์อาราโคตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี ทุกคน เลเวลตันคร่าวๆอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่นะครับเลเวล boost อยู่ที่ประมาณเก้าสิบหกเลยด้วยกันนะครับสำหรับโรนัลด์อาราโคนะครับ ต่อมาคนที่ สอง เป็นในส่วนของอันซูฟาติเป็นคนมาตำแหน่งปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับเลเวลตันคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับอันซูฟาติของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ คนต่อมาเป็นมาร์คอังเดเทสเตเกนเป็นคนผู้รักษาประตูของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับก่อนเลเวลตันคร่าวๆอยู่ที่ เก้าสิบสี่ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูหรือ goalkeeper ของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ต่อมาในส่วนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทุกคนก็เวลตันคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก นะครับเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า อาจจะถึง หนึ่งร้อย เลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับนักเตะของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของแพ็คดาร์บี้เดย์เอลกลาซิโก้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูทางฝั่งของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับเริ่มที่คนแรกเป็นในส่วนของโรดิโก้ครับทุกคนมาตำแหน่งปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับก็เวตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ ครับและเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับโรดิโก้ต่อมาคนที่ สอง เป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์ทุกคนก็เวตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับและเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยครับสำหรับอันโตนิโอรูดิเกอร์ตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี ของเรอัลมาดริดนะผมหรือว่าราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ต่อมาคนที่ สาม ของเรอัลมาดริดก็คือเฟเดริโกวาลเวเดทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับ เวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับเฟเดริโกวาลเวเดกองกลางของเรอัลมาดริดนะครับปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นในส่วนของคาริมเบนเซม่าทุกคนหรือว่าเทพเบนนะครับเวลตันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ทุกคนเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยด้วยกันนะครับสำหรับคาริมเบนเซม่าทุกคนก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับ การผสมผสานระหว่างนักเตะของเรอัลมาดริดและก็นักเตะของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับซึ่งเป็นเอลกลาซิโก้นั่นเองนะครับ แบ่งออกเป็นฝั่งละสี่คนทุกคนก็มีมาทั้งหมดประมาณนี้เลยผมย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ ทำ full team เรอัลมาดริดอยู่หรือว่าทำ full team ของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากได้ใครเป็นพิเศษกันบ้างหรืออยากให้ใครเข้ามาเป็นพิเศษกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะทุกคนคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับแพ็คนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการพูดถึง Derby Day ของโรม่าแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันจะมีเพิ่มเข้ามาทั้งหมดสองแพ็คเลยด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวอีกแพ็คจะทำการพูดถึงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของแจกฟรีกันบ้างคนหรือว่าอีเวนต์การแจกฟรีนะครับก็วันจันทร์นะทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์การแจกฟรีด้วยกันนะทุกคนก็คือหนึ่งอีเวนต์ที่ว่าก็คืออีเวนต์นี้ทุกคนเป็นอีเวนต์ของ ทัวร์อีเวนต์ยูโรเปียนคัพนะคนการแจกฟรี หกหมื่น จี พี นี่นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันจันทร์นะครับสำหรับ อีเวนต์ปัจจุบันก็คือเป็นรูปของอินเตอร์มิลานคนก็ต้องรอดูรอบหน้ากันนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพของสโมสรไหนแล้วก็มีการแจกฟรีอะไรเพิ่มเติมมีหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ก็สำหรับแพ็คของ Derby Day El Clasico นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.